มีผู้ชายสีม่วงมีผ้าสีม่วงด้วยเป็นอะไรก็ได้นะขอให้เป็นคนดีแล้วกันแต่ก็เดินก้มหน้าสำรวมกลัวเขาทัก จะรอดเหรอออกโทรทัศน์กลายเป็นพระสาธารณะไปแล้วหลวงพี่สมปองใช่ไหมฮะเจริญพรโยมหลวงพี่เคยดูมนต์รักข้ามคลองไหมฮะ นี่พระนะโยมไปดูหนังดูละครได้ยังไงแล้วหลวงพี่ดูอะไรฮะอาตมาดูแต่เหนือเมฆสอง หลวงพระอาจารย์เนี่ยหนูไปสิงคโปร์มาหนูเลยไม่รู้เลยมันจบอวสานยังไงอะค่ะไม่ต้องไปสิงคโปร์หรอกโยมอยู่เมืองไทยก็ไม่รู้ว่าจบยังไงโยม ทำไมล่ะคะหลวงพี่อ๋อเขาแบน3ตอนสุดท้ายทำไมหลวงพี่ไม่ไปประท้วงนะฮะรักษาสิทธิ์ของเราตอนแรกก็ว่าจะไปจ้ะพอดีเขาเอาแรงปรารถนาณเดชน์โคกิมิยะมาแทน ทุกอย่างก็เลยโอเค เจอณเดชน์นี่เดิมชัดชัยเลยเลยฮะ ไม่ได้ดูหรอกโยมอ่านหนังสือพิมพ์นะจำชื่อละครมาแซวเฉยๆถามหลวงพี่หน่อยได้ไหมฮะอ๋อถามได้โยมกระเทยอย่างพวกหนูตายตอนไหนฮะ ตายตอนไม่หายใจสิโยมไม่ถูกอ่ะตายตอนมีดแทงไม่แทงก็ไม่ตายเราเป็นผู้ชายมาก่อนเนาะเนาะเราตายตอนไหนโยมตายตอนเจอกันฮะเอ้าเจอกันตายได้ไงเวลาพวกหนูเจอกันว้ายตายแล้ว ตายง่ายเนาะ แค่เจอกันก็ตายได้ หลายท่านกอดอกเลยไม่เรียกพระอาจารย์ไม่เรียกหลวงพี่เรียกหลวงเพื่อนนะหน้าตาเป็นเพื่อนผมนะท่านเนี่ยบอกเพื่อนมาหลวงเพื่อนเผื่อเพื่อนจะช่วยหลวงเพื่อนทันอย่าแอบนะเพื่อนนะหลวงเพื่อน <laughs> พูดไปแล้วงงเอง อยู่สีไหนชอบสีอะไรบอกมาตรงๆอาตมาไม่เคยเกรงใจฮะตอบตรงตลอดลูกผู้ชายชาติพระ อาตมาชอบสีมัคคาอยู่สีมัคคาสีมัคคาก็ หลายท่านไม่ตอบแสดงว่าไม่มีพื้นฐานเรื่องคำผวน ความรู้ติวกันได้คนเราพื้นฐานความหาไม่เท่ากัน อาจจะเกิดจากการเลี้ยงดู บางคนพ่อแม่เลี้ยงด้วยลำแข้งมากไปหน่อย อ่ะติวเลยแล้วกันนะชายเมียง ชายเรียง อิตาลดุด น่าน จะผวนทำไมน่านคำเดียว สีมัคคาก็สา ปรบมือดังๆให้กันและกันหน่อยจ้า หวังโยมนี่แหละนะจะทำให้คนไทยรักกันสามัคคีกัน คนก็ถึงโยมเลยสมเด็จพระเทพยังตรัสเลยทุกวันนี้ใครมีอะไรเดือดร้อนมาฟ้องพระองค์ท่านมาบอกพระองค์ท่านไปบอกการปกครองส่วนท้องถิ่นเลยท่านจะได้ช่วยตรงๆเลยเพราะว่าอยู่ใกล้กันอยู่แล้วเห็นไหมทุกคนทุกท่านฝากความหวังเอาละจ้ะเรื่องสามัคคีนี้หนักก็จะเบายกคนเดียวไม่ไหว10ท่านมาช่วยกันนิ้วก้อยนิ้วเดียวก็ยังยกได้เลยโยม10ท่าน หนักก็จะเบายากก็จะง่ายเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้ด้วยพลังความสามัคคีทุกคนทุกท่าน นอกจากนั้นแล้ว ธรรมะกับสารสนเทศไม่ว่าจะยุคไหนนะจริงๆแล้ว อาตมามอบธรรมะเอาไปควบคุม3หมวดใหญ่ฮะ ครองตนครองคนและครองงาน นะพอเข้าเนื้อหาสาระทำหน้าเครียดนะโยมนะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะจ้าฟังธรรมะบรรยายไม่ได้นั่งรอบริจาคเลือดนะโยมนะ จะเครียดทำไมเมื่อเช้าเนี่ยไปบรรยายอาสาสมัครที่ประชาสัมพันธ์ให้คนมาบริจาคเลือดองค์กรนั้นองค์กรนี้ได้บุญเยอะมากทุกคนทุกท่านพ่ออาตมาประสบเหตุเสียเลือดเยอะพอได้เลือดจากที่เขาไปประชาสัมพันธ์มาบริจาคที่นี่มีไหมเนี่ยทุก3 เดือน เอาเลือดไม่ดีออกบ้างโยมเอาเลือดไม่ดีออกบ้างเอาเลือดไม่ดีออกแถวบ้านเอาเลือดชั่วๆออกบ้าง เลือดมันจะดีผิวพรรณจะผุดผ่องมันจะแบบว่ามีโมเลกุลใหม่อะไรของเขาเลยนะเราได้บุญเยอะเลยโยมหรือจะบริจาคเป็นพลาสมาเรียกอะไรพลาสมาอะไรของเขาไม่รู้นะอย่างกับจอทีวีเลยพลาสมา นะมีเลือดมีเกล็ดเลือดอะไรของเขาเนี่ยนะสุดยอดเลยโยมเดี๋ยวเขาจะมารณรงค์ทุกคนทุกท่าน อ้าวเมื่อกี้ว่าจะให้รางวัลโยมแล้วยังไม่ถามคำถามก็มีคนตายที่แจ้งวัฒนะนั่นแหละจ้ะก็เลยรู้สึกว่าทำไมคนเราฆ่าตัวตาย อาตมาได้รับคำตอบฮะหลังจากนั่งคิดอ๋อคนเราไม่รู้ว่าอะไรมีค่าที่สุดในตัวเราถามโยมเลยแล้วกัน อะไรมีค่าที่สุดในตัวเราโยม ขอบคุณในทุกคำตอบที่ถาโถมเข้ามา งั้นใบ้ให้บ้างดีกว่าผมจะรู้ไหมครับวิทยากรต้องการคำตอบอะไรเนี่ย แล้ววิทยากรเตรียมตัวมายังไงผมยังไม่รู้เลยครับ มีคำว่าใจอยู่ข้างหลัง3พยางค์ ถามอีกครั้งอะไรมีค่าที่สุดในตัวเรา ลมหายใจโยมนั่งอยู่หล่อๆสวยๆหัวเราะผิดจังหวะยังไงไม่รู้ฮ่าฮ่า เขาไม่เอาเลยนะเอาไปเผาไปฝังเลยนะความตายน่ากลัวไหมโยม อยู่ที่ไหนก็น่ากลัวยกเว้นไปสุโขทัยโยมจะไม่กลัวความตายแนะนำให้แวะหายใจไม่ออกบอกตาแดงตาแดงเป็นชื่อเจ้าของร้านขายโลงศพ ต้องใจเย็นโยมมุกนี้ต้องให้เวลาออสโมซิสซึมซาบนิดหนึ่งมันจะค่อยๆขำทีละเล็กทีละน้อย คิดว่าอาตมาไหมตอนแรกนึกว่าจบหมอขายถังออกซิเจนบอแมนไม่ใช่หายใจไม่ออกก็คือตายให้โทรไปบอกตาแดงแล้วแกจะส่งลูกน้องมารับอ้าวไม่มีโทรศัพท์ทำไงนะครับคุณตันอิชิตันเห็นไหมเนี่ยมีแต่ให้พวกเราแล้วของพระอยู่ไหนเนี่ย แล้วอิชิตันเนี่ยอาตมาเป็นปัญหาตลอดเลยโยม พระอาจารย์ครับขอฝาคืนด้วยนะครับ อ๋อทำไมโยมขอฝาอิชิตันคืนด้วยครับทำไมโยมจะส่งตัวเลขไปชิงโชคครับ โอ้ไม่ได้หรอกโยมถวายพระแล้วมันก็เป็นของพระ โอ้พระอาจารย์ก็ชอบชิงโชคเหมือนกันแหละครับ คนไทยกับโชคเป็นของคู่กันมาตั้งแต่โบราณโบราณเห็นไหมสอยดาวแต่ก่อน2 บาทตู้เย็นพัดลมทีวีปัจจุบันนี้บัตร20 บาทโคศกวัดก็สุดยอดเลยบิ้วอารมณ์สุดๆทีวีเครื่องนี้20 บาทครับคือเราไปซื้อบัตร20ถ้าเราสอยได้ทีวีคือทีวี20 บาทตู้เย็น20 บาทจักรยาน20 บาทสอยหมดไป 1,300 ได้แต่สบู่ สบู่ไม่พูดถึงเลย พักยกก่อนไปดูหนังดูหมอลำกลับมาเหลือ2 ดวงไอ้ยะ มันจะเป็นของใครได้100ไม่ต้องทอนตู้เย็นก็ยังอยู่ทีวีก็ยังอยู่โยม สอยมาปุ๊บขัน อีกอันหนึ่งมาม่า พอบัตรหมดปั๊บยกกลับกุฏิเจ้าอาวาสเฉยเลย ไม่จริงใจก็น่าจะบอกเราตรงๆกันเนี่ยยุคก่อนยุคนี้เขาให้จริงแล้วทุกคนทุกท่าน คุณตันทำอาหารไม่เป็นเลยฮะแต่เปิดร้านอาหารประสบความสำเร็จคุณตันถ่ายรูปไม่เป็นแต่เปิดร้านถ่ายรูปประสบความสำเร็จเจ้าพ่อ marketing เนี่ยคุณตันเนี่ยสุดยอดเลยโยม เพราะอะไรฮะเหตุผลข้อเดียวเข้าใจลูกค้าเอาใจเขามาใส่ ใครคิดทฤษฎีเรื่องเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นคนแรกโยมคุณตันไม่ใช่ตาแดงก็ไม่ใช่โยม ใครคิดทฤษฎีเรื่องเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นคนแรก หมอผ่าตัดโรคหัวใจโยม เอาใจเขา มาใส่ใจเรานะ เทคโนโลยีสารสนเทศนี่ต้องเข้าถึงแม่อาตมาง่ายๆนะจบป.4 บ้านนอกบ้านนาเติมนั่นเติมนี่เยอะไม่ได้นะมันต้องกดปุ๊บเข้าปั๊บเลยโยมเขามีอะไรนะอะไรอะไรชุมชนอินเทอร์เน็ตชุมชน ของอีกกระทรวงหนึ่งนะไม่รู้เราเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะน่าจะไม่เกี่ยวข้องนะแต่ว่าก็น่าจะทำงานร่วมกันได้ อะไร ICT อะไรของเขาเนี่ยจะมีอินเทอร์เน็ตชุมชนอะไรเข้าถึงง่ายๆมีข้อมูลข่าวสารเขารับรู้กันได้ง่ายบริจาคเลือดผ่านแอปพลิเคชัน อาตมางงมากแล้วจะบริจาคไงผ่านแอปพลิเคชันเนี่ย ก็ให้เขาไปโหลดในอะไรสักอย่างโยมอาตมากำลังอ่านอยู่นะเขาเพิ่งให้มาโอ้บริจาคเลือดผ่านอะไรนี้ก็ได้เขาคงจะติดต่อไปแล้วไปบริจาคอีกทีนะไม่สามารถจะส่งเลือดไปในโทรศัพท์ได้ แต่มันก็คิดแบบโง่ๆมันจะบริจาคผ่านโทรศัพท์ได้ไง มันก็ต้องมีเข็มมาเจาะไม่ใช่เหรอมันต้องบีบตึ๊บตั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 บเลือดก็ออกมา400ซีซีเลือดเราคนเดียวก็ดูแลคนอีก4คนอะไรประมาณนี้หรือมอโคราชปีละ900ซีซีต้องเอา400หารโยม แต่1คนก็ช่วยคนได้อีก4คนโยมทุกคนทุกท่าน ผ่านระบบนี้หมดแล้วนะวัดบาทน้ำพุแต่ก่อนต้องไปถึงวัดบาทน้ำพุบางทีก็เข้าไปดูบางคนก็ทำใจได้บางคนทำใจไม่ได้โอ้เขาเป็นโรคเอดส์เนาะโอ้กลัวจังเลยพระอาจารย์ครับอย่าพาผมมาอีกนะครับผมกลัวไปติดลูกติดอะไรผมนะทีมงานบางคนก็กลัวทุกวันนี้ไม่ต้องไปถึงนั่นก็ได้ ทุกวันนี้เห็นไหมวันพระมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ เชิญร่วมบริจาควัดพระบาทน้ำพุ กด1เพื่อบริจาค15 บาท หากคุณไม่ต้องการจะบริจาคแรงน้ำใจว่างซ้ายไปเลย อันหลังไม่มีอาตมาเติมเองเพื่ออรรถรสในการฟัง ใครจะกล้าวาง กดไปแล้วก็กด1ตลอดล่ะวัดพระบาทน้ำพุโดยการนำของเจ้าคุณอลงกตวัดพระบาทน้ำพุขออนุโมทนาสาธุ15 บาททำบุญได้แล้วไม่ต้องไปถึงวัดพระบาทน้ำพุไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไปเงินค่าน้ำมันก็บริจาคไปเลยได้หลายครั้งด้วยทุกคนทุกท่านเห็นไหมยุคสมัยนี้ทำบุญก็ยังต้องผ่าน เทคโนโลยีสารสนเทศทุกคนทุกท่านเฟซบุ๊กภาษาก็เปลี่ยนไปเห็นไหมทุกวันนี้คนคุยกันภาษาไทยวิบัติเยอะเลยโยมติดอ่างทั้งประเทศภาษาไทยวิบัติยังไงเวลาลูกหลานคุยกันจริงเหรอไม่เป็นไร รักเธอเจงเจง ติดอ่างยังไงอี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 5 5 5บวกบวกบวกแป๊บแป๊บแป๊บมาแวะแวะแวะ คลุกคลิคลุกคลิงูงี้งูงี้อะไรเงี้ย ภาษาก็เปลี่ยนไปเรื่อยเพราะแต่ก่อนมันมีแบล็คเบอรี่ไงบีบีไงปุ่มกดมันเยอะแล้วมันเล็กกดทีมันกดไม่ถนัดใช่ไหมทุกวันนี้บอกตรงๆก็ไม่มีบ่องตรงบ่องตรง บ่องตรงนะบ่องตรงอะไรบ่องตรงเนี่ยมันคนพม่าหรือเปล่าเนี่ย แบบหม่องหม่องอะไรเงี้ยเปล่า ไม่บอกตรงๆก็พูดก็บอกตรงๆสิ จะมาบ่องตรงบ่องตรงทำไมเนี่ย ขยันสร้างคำใหม่ว่าเกินใครจะไปตามทันเนี่ย เอาเราตาแดงยังจบหรือยังเนี่ยยังไม่จบ ตอนแรกอาตมาก็ ประทับใจนะฮะเขาคิดได้ยังไงเนี่ยหายใจไม่ออกบอกตาแดงขายโลงศพโยมไม่มีโทรศัพท์ทำไงครับเรามีโปรโมชั่นให้หายใจไม่ออกบอกตาแดงวันนี้ซื้อหีบศพ1ใบแถมฟรีมือถือ1เครื่อง คิดได้ยังไงซื้อโลงศพแถมมือถือ แถมรุ่นเก่าๆใช่ไหมโนเกียรุ่นล่าทำไมกล้าแถมเป็นของศพที่แล้ว เลือดยังเปื้อนหน้าจออยู่เลย วางอยู่เฉยๆโทรออกเองได้ประมาณต่อติดตาย อาตมาเป็นพระที่สำรวมมากรูปหนึ่งโยมอาจจะดูไม่ออกบุยตอนแรกก็เปิดกระจกรถตู้เอากล้องดิจิมอนถ่ายมาสอนโยมดิจิตอลไม่น่ารักดิจิมอนน่ารักกว่าไม่เชื่อดูปากกล้องดิจิมอน มันไม่ใช่น่ารักธรรมดาด้วยนะน่ารักก็ ถามอาตมาพูดแล้วอาตมาอายไหมอาย แต่อุตส่าห์บ่ายๆโยมมาฟังอาตมาเทศอาตมาก็ประทับใจอะไรขำได้ก็ให้เขาขำเดี๋ยวเติมธรรมะให้โยมเห็นโปรโมชั่นก็อดใจไม่ไหวมองที่จอตัดสินใจลงไปมีส่วนร่วม ชอบฮะชอบคนมีความคิดสร้างสรรค์